หนังสั้นสยองขวัญ หนูทดลอง แพน นักศึกษาสาวปีสามคณะแพทยศาสตร์ ฉลาดสุขุมและใจกล้า โน้ต แฟนหนุ่มของแพน นักศึกษาปีสามคณะวิทยาศาสตร์ เป็นคนมีไหวพริบ ด็อกเตอร์แมน ศาสตราจารย์วิชากายวิภาคศาสตร์ ดูสุขุมใจดีแต่มีความลับที่น่ากลัว ก้อย นักศึกษาสาวที่หายตัวไปคนแรก มิ้น นักศึกษาสาวที่หายตัวไปคนที่สอง
โน้ตจ๊ะ พรุ่งนี้ว่างไหม พาเราไปทำบุญที่วัดหน่อยสิ
แพน นึกไงอยากทำบุญ
ก็ หมอดูทัก ว่าดวงตกช่วงนี้ ให้เข้าวัดทำบุญบ้าง
ว่าแล้วเชียว โอเค พรุ่งนี้สิบโมงเจอกันนะ
ได้ทำบุญแล้ว ก็รู้สึกอิ่มบุญนะ
ดีแล้ว แพนสบายใจ เราก็สบายใจไปด้วย
โน้ตจ๊ะ ดูสิมีให้เช่าชุดไทยถ่ายรูปด้วย แพนจะเช่าถ่ายดีไหมนะ
ดีเลย จะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำ ดีมาก สวยๆ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขอถ่ายเต็มหน้าหน่อยนะ เอียงคอนิดนึงสิ สวยๆ
ช่วงเย็น ลานหน้าคณะมหาวิทยาลัย นักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังคุยกันเรื่องนักศึกษาที่หายตัวไปทีละคน
พวกเธอรู้มั้ย มิ้นท์หายไปแล้วนะ หลังจากก้อยหายไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
น่ากลัวจริงๆ ไปไม่บอกไม่กล่าวเลย พวกเธอก็ระวังกันนะ รู้สึกจะหายแต่ผู้หญิงด้วย
แพน เห็นประกาศคนหายยัง น่ากลัวนะ ระวังตัวด้วย
ข่าวลืออีกแล้วมั้ง เดี๋ยวคงกลับมาเองแหละ
แพนเดินในมหาวิทยาลัย ระหว่างคาบเรียนเธอรู้สึกกระหายน้ำ จึงแวะเซเว่นเพื่อซื้อของ
เซเว่นอีเลฟเว่นสวัสดีค่ะ
กายวิภาคศาสตร์ เป็นแขนงหนึ่งของวิชาชีววิทยา ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต คำนี้หมายรวมถึงกายวิภาคศาสตร์มนุษย์ กายวิภาคศาสตร์สัตว์ และกายวิภาคศาสตร์พืช กายวิภาคศาสตร์ มีประวัติเป็นเวลายาวนาน มีการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะและโครงสร้างต่างๆ ของร่างกายอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกัน แพนครับ บ่ายสามไปพบผมที่ห้องกายวิภาคหน่อยนะ มีอะไรจะให้ช่วยหน่อย
ได้ค่ะ อาจารย์
แพน ตอนเย็นวันนี้ว่างไหม ไปกินข้าวด้วยกันหน่อยสิ
ไว้ก่อนนะ พอดีอาจารย์แมนนัดพบที่ห้องกายวิภาค
อ้าว นัดเธอไปคนเดียวหรอ
อืม ใช่ คงมีเรื่องอะไรสำคัญมั้ง
ไม่เป็นไร ถึงบ้านค่อยโทรคุยกัน
แพนไม่คิดอะไร แต่โน้ตแอบรู้สึกไม่สบายใจ แต่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะเพิ่งนึกได้ว่ามีนัดกับพ่อช่วงเย็น
มาช้าจังนะ แพน อาจารย์มีอะไรจะให้เธอดู
ขอโทษค่ะ มีอะไรเหรอคะอาจารย์
นี่คือเครื่องดื่มสูตรพิเศษของอาจารย์ เป็นสารที่ช่วยชะลอวัย อาจารย์จะแถลงข่าวเร็วๆนี้ เธออยากลองไหม
มันปลอดภัยแน่ ใช่ไหมคะ
แน่นอน มันผ่านการทดสอบมาหลายครั้งแล้ว ลองดูสิ เธออาจจะเป็นคนแรกที่สัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ เธอโชคดีกว่าคนอื่นนะ ที่อาจารย์เลือกเธอให้ลองคนแรก
มันช่วยได้จริงหรือคะอาจารย์
แน่นอน อาจารย์ลองใช้หนูทดลองแล้ว พบว่าร่างกายมันแข็งแรงขึ้นและลดอายุจริงๆ
แพนจิบเข้าไป สายตาของเธอเริ่มพร่ามัว โลกเริ่มหมุน ก่อนที่เธอจะหมดสติไป
ขอโทษนะแพน อาจารย์ขอทดลองอีกนิดเดียว
หลังถึงบ้าน โน้ตโทรหาแพนทั้งคืน แพนไม่รับสายรู้สึกเป็นห่วง รำพึงในใจ
หรือว่าแพนจะลืมเปิดเสียง หรือว่าหลับไปซะก่อน เราคงกังวลไปเอง เธอเธอ เห็นแพนบ้างไหม
วันนี้ยังไม่เจอแพนเลย อาจจะเรียนคนละวิชากันมั้ง
แพนติดต่อไม่ได้ ตั้งแต่เมื่อวาน พยายามติดต่อทั้งคืน เช้านี้ก็เงียบ
อ้าว ติดต่อไม่ได้จริงอ่ะ ปกติแพนติดต่อง่ายจะตาย
ใช่ เรานอนไม่หลับทั้งคืน เป็นห่วงมาก
แล้วแบบนี้ แพนจะหายตัวไปแบบสองคนนั้นมั้ย เรื่องใหญ่แน่
เธอเธอ เห็นแพนบ้างไหม
วันนี้ยังไม่เจอกันเลยนะ
โน้ตเริ่มกังวล ปกติแพนไม่เคยเงียบหายแบบนี้ และคิดถึงสิ่งที่แพนบอกว่าเธอไปหาอาจารย์แมนที่ห้องกายวิภาค
แพน เธออยู่ไหน
เขาตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องกายวิภาค ห้องกายวิภาคตอนกลางคืน เงียบและวังเวง โน้ตใช้ไฟฉายส่องสำรวจห้อง เห็นขวดโหลและอุปกรณ์ทดลองต่างๆ ก่อนจะสะดุดกับกุญแจดอกใหญ่ที่ล็อกประตูห้องลับอยู่ ก้อย นักศึกษาสาวที่หายตัวไปคนแรก ห้องทดลองมืดสนิท มีเตียงไม้เก่าๆสามเตียง มิ้น นักศึกษาสาวที่หายตัวไปคนที่สอง แต่ละเตียงมีร่างของนักศึกษาสาวที่หายตัวไป
อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แพน เราขอโทษที่ดูแลเธอไม่ดี
โน้ตไลน์หาเพื่อนให้แจ้งความ
แพน แพนตื่นตื่น แพน แพนตื่นเร็ว
แพนนอนอยู่นี่ได้ไง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เหมือนมีใครกำลังมา
คุณทำอะไรแพน
หยุดเดี๋ยวนี้ เธอไม่น่ามาที่นี่เลยนะ เธอไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์หรอก ฉันกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่บ้าอะไร
คนพวกนี้กำลังจะกลายเป็นอนาคตของวงการแพทย์
เลวจริงๆ
ปล่อย ปล่อยผม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คำพูดของคุณจะถือเป็นการให้การในชั้นศาล